พระประธาน 700 ปีคู่บ้าน หลวงพิชิตสงครามคู่เมือง
ลือเลื่องประเพณีบุญเดือนสี่ มากมีน้ำผุดไหลหลาก
ป่าหมากอุดม รื่นรมย์เขื่อนจุฬาภรณ์
สะออนป่าทุ่งกะมัง มนต์ขลังทุ่งลุยลาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อำเภอคอนสารค่ะ และที่ที่เราทั้งสองคนยืนอยู่ตรงนี้ก็คือ วัดเจดีย์ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นคอนสาร และยังเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระประธาน 700 ปีค่ะ
ซึ่งองค์พระประธานที่พบเห็นนั้น เป็นพระพุทธรูปเนื้อศิลาแลง ปรางมารวิชัย คล้ายศิลปะแบบขอม คาดว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสุโขทัย มีขนาดหน้าตักกว้าง 3 ศอก สูง 8 ศอก มีลักษณะพุทธศิลป์สมบูรณ์และสวยงามยิ่งนัก มีลักษณะเด่น คือพระโอษฐ์สีแดง คาดว่าอายุประมาณ 700 ปี
และที่เราเห็นอยู่นี้ก็คืออนุสาวรีย์หลวงพิชิตสงคราม เจ้าเมืองคนแรกของคอนสาร ซึ่งเป็นบุคคลที่ได้รับพระกรุณาแต่งตั้งจากสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ให้เป็นหลวงพิชิตสงคราม และปกครองเมืองคอนสารในเวลาต่อมาครับ
คอนสารเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ มีน้ำผุดที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติหลายแห่ง อีกทั้งยังมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ นั่นก็คือป่าหมาก เราจะสังเกตเห็นได้ว่าทุกบ้านในอำเภอคอนสารจะมีต้นหมากเป็นจำนวนมาก เนื่องจากพื้นที่ในอำเภอคอนสารเป็นแหล่งส่งออกผลผลิตจากต้นหมาก ไม่ว่าจะเป็นผลของหมากสุกหรือว่าต้นหมากค่ะ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการนำไม้หมากมาทำเป็นบ้านเรือนไม้หมาก เอกลักษณ์ของชาวอำเภอคอนสารนั่นเองครับ
อำเภอคอนสารนอกจากมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามแล้ว ยังมีแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์อีกมากมายครับ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่พวกเราได้ยกตัวอย่างไปให้พวกท่านได้ชมกันค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวอำเภอคอนสารกันนะครับ บ๊ายบาย